สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่ครับผม เป็นชุดโรตารี่ปั่นนะครับชุดโรตารี่ปั่น ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ นี่นะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับทั้งหมดสิบชุดนะครับ นี่นะครับ โรตารี่ปั่นกำลังเอาลง โกดังเรานะครับ เนี่ย โรตารี่ปั่นตัวนี้ ใส่กับหาง สยามคูโบต้า เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ นี่ครับ เข้ามาทั้งหมดสิบชุดนะครับผม วันนี้ก็มา ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวรอลงสินค้าครบหมดเราจะรีวิวให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ ใส่กับหางสยามคูโบต้านะครับนี่ครับหางตัวนี้นะครับ ใส่กับหางสยามคูโบต้านะครับ โรตารี่ปั่นหน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีทีมช่างนะครับจาก โรงงานที่มาส่งโรตารี่นะครับมา สาธิตมาดูให้นะครับ ใส่ได้เฉพาะหางสยามคูโบต้านะครับผม ตัวนี้ ครับเขาก็จะมีมูเล่มาให้นะครับ มูเล่สายพานมาให้นะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าครับ สั่งมาทั้งหมดสิบชุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ